เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะเราก็มาอยู่กันกับ 10 เกม PC สเปคต่ำครับเครื่องไม่แรงเนี่ยก็เล่นกันได้แบบสบายๆแน่นอน คนมาแนะนำทั้งหมด 10 เกมน่าเล่นกันไปเลยครับมีทั้งเกมฟรีแล้วก็เกมที่สนุกคุ้มราคานะส่วนจะโดนใจหรือไม่ครับจะน่าเล่นแค่ไหนก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ Quake Champion นับว่าเป็นเกมออนไลน์ shooting multiplayer ครับที่มาในมุมมองกล้อง FPS สำหรับตัวเกมนี้เน้นไปที่ความดุเดือดเลือดสาดให้อารมณ์ประมาณเกม Doom ยังไงอย่างนั้นเลยก็ว่าได้เราเนี่ยจะได้เลือกตัวละครครับออกต่อสู้กันแบบเดือดทั้งมนุษย์เอเลี่ยนและก็ทหารรับจ้างต่างดาวครับมีทั้ง skill และความสามารถที่แตกต่างออกไปอีกทั้งเกมนี้ยังมีโหมดการเล่นให้เลือกหลายแบบรวมไปถึงแผนที่ที่ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆทั้งจุดวาร์ปจุดโดดครับที่เพิ่มความได้เปรียบในการเล่นบอกได้เลยว่าไม่ได้มีแค่ถือปืนยิงกันอย่างเดียวเพราะว่าความแม่นนั้นอาจจะไม่พอคุณจะต้องเร็วว่องไวและรู้มุมยิงถึงสามารถสร้างความได้เปรียบกันได้เป็นเกมฟรีเน้นคุณภาพครับถ้าอยากได้เกมแบบยิงโหดๆมันๆแบบไม่แคร์อะไรแล้วก็ตัวเกมนี้ถือว่าต้องลองเท่านั้นครับ ต่อไปเป็นเกม Home Sweet Home Online ผลงานจากผู้พัฒนาชาวไทยครับที่ได้หยิบเอาเกมของ Home Sweet Home นะ Survival มารีเมคกันใหม่ให้น่าเล่นมากกว่าเก่ายิ่งขึ้นกว่าเดิมครับแถมยังเปิดให้เล่นแบบ Free to Play กันแล้วด้วยอย่างที่ดูกันครับว่า Home Sweet Home นั้นเป็นเกมแนว Adventure Horror ครับที่สร้างพื้นฐานมาจากผีไทยความเชื่อแบบไทยๆนั่นเองเพราะฉะนั้นตลอดทั้งเกมเนี่ยผู้เล่นจะได้พบเจอกับบรรยากาศของผีไทยต่างๆนะที่มีครบทุกรสครับทุกอารมณ์กันเลยทีเดียวส่วนทางด้านของ gameplay เนี่ยจากรูปแบบเดิมที่เป็น 4v1 ครับจะถูกเปลี่ยนมาเป็น 4v4 ที่เน้นการวางแผนและการทำงานเป็นทีมมากยิ่งขึ้นและไม่ใช่แค่ระบบ gameplay ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปเท่านั้นนะแต่ทางด้านงานภาพกราฟิกก็มีการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นเรียกได้ว่าจะเต็มกันมาเลยจริงสำหรับเกมเมอร์ที่นิยมความมันครับที่มาพร้อมกับความหลอนแบบเต็มพิกัดเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวครับ Dirty Bomb เกมออนไลน์แนว FPS ครับที่มีลักษณะการเล่นคล้ายๆเกมดังอย่าง Team Fortress 2 โดยจุดเด่นของตัวเกมจะเน้นไปที่ความเป็นทีมเวิร์คครับเพื่อดึงความสามารถและฝีมือของคนเล่นมาให้ได้มากที่สุดซึ่งตัวเกมของเขาจะมีฮีโร่ทหารต่างๆครับให้เลือกกว่า 10 ตัวละครและแต่ละตัวนั้นจะมีชุดอาวุธรวมไปถึงความสามารถเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันครับนอกจากนี้ยังมีโหมดการเล่นหลากหลายรูปแบบให้เลือกกันตามความชอบในส่วนของกราฟิกนั้นอาจจะไม่ได้สวยโหดอะไรมากมายครับเนื่องจากตัวเกมนั้นออกแบบมาให้กินสเปคน้อยที่สุดทำให้คอมสเปคต่ำสามารถเล่นกันได้แบบลื่นๆเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ถูกใจสายฟรีและคนที่คอมไม่แรงกันอย่างแน่นอนล่ะครับ เกมถัดมา V Rising เกมออนไลน์แนว Survival ครับจาก Stun Rock Studio ครับที่จะให้เราเนี่ยเล่นเป็นแวมไพร์ครับที่จะต้องออกดูดเลือดสิ่งมีชีวิตต่างๆครับหาไอเทมหาวัตถุดิบมา craft ของและก็สร้างปราสาทเพื่อเอาชีวิตรอดตัวเกมมีให้ออกไปตีมอนถล่มรังโจรกันด้วยนะรวมไปถึงจับชาวเมืองมาเป็นทาสครับสร้างกองทัพและก็ออกไปถล่มผู้เล่นคนอื่นมุมมองภาพก็ตามที่เห็นนี้กันเลยครับเป็นเกมใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวตัวเกมนี้สามารถเล่นคนเดียวก็ได้ครับหรือจะเป็นการ co-op กับเพื่อนก็ทำได้เช่นเดียวกันจัดว่าเป็นหนึ่งเกม Survival ครับที่มาในธีมแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครน่าลองพิจารณากันดูมากๆครับสำหรับ V Rising ถัดมาเป็นเกม Long Winter เกมออนไลน์แนว Life Simulation ครับที่ธีมของเขานั้นภาพเนียนน่ารักสุดๆครับตัวเกมจะให้เราอยู่บนเกาะร้างครับซึ่งเกมนี้จะให้เราสร้างบ้านตกแต่งเกาะ craft ของ craft ไอเทมชวนเพื่อนๆมาทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งการเล่นหลักๆเนี่ยก็อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับ Animal Crossing นะจุดเด่นของตัวเกมเนี่ยคือเขาผสมความเป็น PVP Survival เข้าไปด้วยครับทำให้มีในเรื่องของการหาอาหารความหิวการเอาชีวิตรอดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองและที่เจ๋งสุดๆครับคือสามารถบุกไปเยี่ยมเกาะของคนอื่นได้ด้วยหรือจะเป็นการเพื่อไปไล่ล่าฆ่าคนก็ได้เช่นเดียวกันนะเกมนี้มีการปล้นชิงอาหารกันได้ด้วยนะหรือใครจะไปผูกมิตรไปตีซีแลกเปลี่ยน trade ไอเทมกันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับบอกได้เลยว่าตัวเกมนี้ทั้งสนุกและก็หัวร้อนตามๆกันคือเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยครับใครที่ชอบสไตล์นี้ถือว่าน่าโดนมากๆเลยล่ะครับ เกมต่อไป Pile Up จะเป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อเราต้องสร้างอาณาจักรบนเกาะจิ๋วกันนะเกมนี้มีคำตอบครับนี่เกมสร้างเมืองเชิงกลยุทธ์ที่ต้องท้าทายความสามารถของผู้เล่นเราต้องก่อร่างสร้างเมืองในพื้นที่แคบครับซึ่งก็หาได้ไม่บ่อยนักที่จะมีเกมสไตล์นี้ออกมาคนเล่นเองต้องเลือกจัดสรรว่าจะจัดวางอาคารสิ่งปลูกสร้างแต่ละอย่างไปในทิศทางไหนครับบวกกับการบริหารความสุขของผู้คนในเมืองด้วยพอเล่นเอาเข้าจริงเนี่ยก็แอบหัวร้อนนิดนึงครับเพราะถ้าเราวางแผนจัดสรรทรัพยากรต่างๆไม่ดีพอเนี่ยเกมเนี่ยก็จะจบลงทันทีจุดนี้บอกเลยว่าโคตรจะเซ็งอย่างที่เกริ่นมานะว่าเป็นเกมแนวต้องอาศัยความคิดครับต้องตัดสินใจสักนิดนึงแต่โดยรวมก็ถือว่าไม่ค่อยเครียดเกินไปครับเล่นเพลินมันใช้ได้กันเลยทีเดียวและที่ผมชอบมากที่สุดครับก็คืองานภาพที่ดูดีมากๆครับไอเราก็ว้าวุ่นซะด้วยสิเมื่อเจองานภาพตายโทนสีแบบนี้นะโดยรวมครับแนะนำเลยยิ่งใครที่ชอบเกมแนวใช้สมองท้าทาย skill ความสามารถแล้วก็ตัวเกมนี้ต้องมีติดเครื่องครับ ต่อกันที่เกม Sea of Star เกมที่เพิ่งเปิดตัวกันไปแบบสดๆร้อนๆครับสำหรับ Sea of Star ครับสำหรับเกมนี้จะนำเอาความคลาสสิกของตำนานเกม RPG ยุค 16 บิตครับอย่าง Chrono Trigger ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยตัวเกมนั้นคงเสน่ห์ของงานภาพสไตล์ Pixel Art ที่ทำมาแบบ 2 มิติครับเป็นมุมมองด้านบนแบบนี้นะแต่ว่า movement ต่างๆของตัวละครเนี่ยบอกได้เลยว่าไหลลื่นจริงๆดูแล้วเป็นเกมยุคใหม่ครับที่ผสมความคลาสสิกเอาไว้ได้อย่างลงตัวจุดนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากส่วน gameplay หลักๆเนี่ยจะเหมือนเกมแนว RPG ทั่วไปที่เราคุ้นกันละครับที่จะมีฉาก dungeon ฉากหมู่บ้านแล้วก็เมืองใหญ่ๆรูปแบบการเล่นก็จะเป็นแนว turn-based ผลัดกันโจมตีมีการใส่ฉากแอคชั่นเข้าไปครับเช่นการกระโดดแล้วการปีนป่ายได้แถมยังใส่ระบบทำอาหารมีการตกปลาเพื่อหาวัตถุดิบและยังมีมินิเกมให้เล่นแก้เบื่อกันด้วยเกมนี้ detail การเล่นเนี่ยถือว่าจัดเต็มมาเลยรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ใครชอบสไตล์คลาสสิกคลาสสิกเนี่ยเกมนี้ถือว่าต้องโดนใจกันแล้วครับ มาจัดกันต่อกับเกม Legends of Runeterra หลายคนอาจจะรู้จักเกมนี้ในชื่อย่อว่า LOR นั่นเองครับ เกมการ์ดตัวดังจากค่าย Riot Games ซึ่งตัวเกมของเขาเนี่ยจะเป็นจักรวาลเดียวกับ League of Legends นั่นเองนะครับ ตัวละครเนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างแน่นอน รูปแบบการเล่นนั้นเป็นเกมการ์ดครับที่ระบบค่อนข้างดีมากๆอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะเราต้องคิดวางแผนทุกรายละเอียดทุกกลยุทธ์ที่เราจะต้องเล่นครับ งานภาพของเขานั้นสวยจริงๆ ไม่เสียชื่อค่ายนี้แน่นอนครับ งานนี้เกมเมอร์ที่ชอบความเป็นเกมการ์ดนะสายฟรีอยู่ได้ครับ ถ้าหากว่าขยันเล่นแล้วก็เข้าใจเกมนะ ใครที่ชื่นชอบเกมการ์ดแบบคิดเยอะๆระบบดีๆ เล่นยาวๆเนี่ยแนะนำไปลองเกมนี้กันได้เลยครับ มากันที่เกม Marvel Snap มาเอาใจคนที่อยากได้เกมแนวใช้ความคิดกันดูหน่อยครับ กับเกมการ์ดนะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมการ์ด CTG ครับ จากจักรวาลของ Marvel นั่นเอง ที่เรานั้นสามารถเล่นได้ทั้งบนมือถือแล้วก็บน PC เลย ซึ่งระบบต่างๆของตัวเกมเขาเนี่ยเน้นไปที่ความรวดเร็วในการเล่นครับ โดยแมตช์ที่สั้น มาพร้อมกับการควบคุมโซนควบคุม deck ที่ไม่เหมือนใคร ภายใน 6 turn ก็สามารถจบแมตช์หนึ่งกันได้แล้ว ถือว่าหาได้ค่อนข้างยากในเกมการ์ดยุคสมัยนี้นะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับคือเขาขนตัวละครครับจากจักรวาลของ Marvel มาทั้งหมดเลย แฟนๆ Marvel แฟนของ Avenger เนี่ยต่างถูกใจกันแน่นอน งานภาพกราฟิกมาสวยล้ำครับ แถมรองรับภาษาไทย ถือว่าเป็นหนึ่งเกมการ์ดครับที่ลองเล่นแล้วจะติดใจครับ Trove เกม MMORPG Open World ขนาดแท้ครับ ที่จะพาเราเข้าไปเล่นกันแบบฟรีๆครับ ผ่านเซิร์ฟเวอร์ของ Steam นะ รูปแบบการเล่นต่างๆเนี่ยมาในแนว Open World เลย กราฟิกเนี่ยคล้ายกับเกมยอดฮิตอย่าง Minecraft นั่นเองครับ ผสมผสานการเล่นตามแบบฉบับเกมแนว Hack and Slash MMORPG เข้าไว้ด้วยกัน เน้นการต่อสู้ที่รวดเร็ว แล้วออกสำรวจโลกอันกว้างแบบไม่รู้จบครับ เริ่มต้นเกมนี้ครับเราจะได้รับตัวละครมา 1 ตัวพร้อมอาวุธคู่กายนะ แต่ภายในเกมนั้นก็มีให้เลือกทั้งหมด 9 อาชีพด้วยกันครับ เยอะมากๆนะ ไล่กันมาไม่หมดครับ ลองไปดูกันเองละกันถ้าชอบอาชีพไหนก็ไปตามกันดูได้เลยครับ gameplay เนี่ยมุ่งเน้นไปในเรื่องของการสำรวจผจญภัยและการสร้างสรรค์ครับ ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับอิสระในการเล่นเกมนี้สูงจริงๆครับ คนที่ชอบเล่นเกมแบบไม่รู้จบนะ ลองดูครับเกมนี้ฟรีด้วยเล่นผ่าน Steam ครับ ก็ครบทั้งหมด 10 เกม PC สเปคต่ำกันแล้วนะครับ รายชื่อเกมทั้งหมดจะอยู่ใต้คลิปนี้ ใครอยากได้เกมแนวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ